ยอดวิวบ่ปัง ยอดวิวบ่ดัง คลิปบ่ดัง คลิปบ่ปัง คลิปบ่โดนพี่น้องจ๋า แต่ก็มีความอดทนแน่เนาะพี่น้องเนาะ อดทนทำคลิป พยายามทำ พยายามลงตามที่เขาบอกพี่น้องจ๋า สูตรไหนสูตรเด็ดเนาะ ทำตามเขาบอกทุกวิธีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะคนนั้นว่าอันนี้ดี คนนั้นว่าอันนี้ได้ ก็ทำไปพี่น้อง ลงไป กลับมาดูยามไหน เงียบซีรีพี่น้อง เอา คือมาเป็นแบบนี้พี่น้องที่นี่ เอา เฮ้อ บัดยามเพิ่นทำคือได้ดีแท้ บัดยามเจ้าของคือจั่งมิดซีรีเงียบจ้อยลอยจั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา อย่าว่ากันเด้อเนาะ ฮือ ทำไปอยู่ ทำไปอยู่ มันบ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะที่นี่ โอ้ย คิดหนักคิดหลาย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ความอดทนใกล้จะสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดตอนไหนก็สิ้นสุดตอนนั้นแหละเนาะพี่น้องจ๋า เหนื่อยแล้ว ล้าแล้ว ท้อแล้ว หลายๆ คนเพิ่นก็เลิกทำเนาะพี่น้องเนาะ เลิกทำก็สิทำยังไงล่ะพี่น้องจ๋า ไปต่อบ่ไหวก็ต้องหยุด ในเมื่อนั้นมันสะดุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสะดุดแล้ว บ่อยากมีใครหยุดดอกพี่น้องจ๋า แต่มันเหนื่อยมันล้าเนาะ มันเหนื่อยมันล้ามากมายก็พักผ่อนก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันไหนเข้มแข็งลุกขึ้นมาสู้ต่อก็ค่อยว่ากันอีกทีพี่น้องจ๋า ตอนนี้ได้แต่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ เนาะพี่น้องจ๋า หลายคนเพิ่นก็เลิกทำเนาะ เพิ่นก็ขอ เพิ่นก็ยังว่าให้แรงใจจากพี่น้องทุกๆ คนเนาะพี่น้องจ๋า